สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะเราจะมาสอนการทำวิดีโอภาพที่ให้มันแบบเรียกว่าอะไรทำฉากซ้ำๆกันนะคะ เช่นท่านี้นะ แอมก็จะเอามาแบบเนี้ยสัก สองสาม ครั้ง ลองดูนะคะ โดยแอมจะใช้แอปพลิเคชันตัวเดิมคือ วี แอล แอล โอ นะคะ ใครยังไม่มีโหลดมาได้นะคะ เป็นแอปพลิเคชันฟรีค่ะ โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลย ไปค่ะ ไปทำพร้อมๆกัน มานะคะ มาเริ่มกันเลยนะ ก็เริ่มจากเลือกคลิปที่ต้องการเลยนะคะ แอมจะเลือกคลิปนี้นะ ไปที่ หนึ่งต่อหนึ่ง หรือจะเอาแบบที่เราจะเอาก็ได้นะ ถ้าอยากจะลงแบบ YouTube หรืออะไรทำนองนี้ก็จะเป็น สิบหกต่อเก้า นะคะ เป็นรูปแบบของโทรศัพท์เนี่ย แนว แนวตั้งเนี่ยก็จะเป็น เก้าต่อสิบหก หรืออย่างของแอมวันนี้ก็คือแอมจะทำการใช้ หนึ่งต่อหนึ่ง นะ โหลดเลยนะคะ แอมจะเลือกช่วงที่แอมต้องการนะคะแอมจะเริ่มจากตรงนี้ ตัดด้านหน้าที่ไม่เอาออกเออเอาตรงนี้นะ ด้านหลังนี้แอมไม่เอาเลยนะ ตึ๊บ เอาแค่สอง สองวินาทีนี่แหละ โอเค แอมใช้ตัวนี้นะคะ ที่เราจะมาทำให้มันซ้ำกันนะ วิธีง่ายๆเลยนะคะ เอานิ้วไปจิ้มที่คลิปที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็เลื่อนด้านล่างนี้นะคะ เลื่อนไปตรงสำเนาค่ะ ตรงนี้ ก็เลย ได้มาแล้วหนึ่งอันเห็นไหม ปึ๊บปึ๊บ อีกสักอันละกันจะได้เห็นความแตกต่าง กดสำเนาอีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บ โอเค กลับไปดู นี่เห็นไหม มาแล้ว สามครั้งเลย เสร็จแล้วง่ายมากๆ จำกันได้ไหมคะไปตรงไหน ไปที่เอานิ้วจิ้มที่วิดีโอนะคะ แล้วก็เลื่อนด้านล่างนะคะ แถบล่างไปที่สำเนา พอกดสำเนาปุ๊บ มันก็จะเพิ่มช่วงที่เราต้องการเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่ง อยากได้กี่ครั้งก็กดสำเนาไปเลยนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ย ก็กดด้านบนตรงนี้เพื่อส่งออกไฟล์นะคะ ให้ส่งออกไฟล์เป็นแบบ format วิดีโอเนาะ แล้วก็ส่งออกไฟล์เลยนะคะ ง่ายมากเลยเนาะ ลองไปทำกันดูนะคะ ได้มาแล้วนะคะ เป็นไงบ้าง ติดขัดตรงไหนกันไหมคะ สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามกันมาได้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามกันมาจนจบนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ